สวัสดีครับ มาวันนี้เราก็จะมาต่อจาก ภาคที่สองกันนะครับเอ้ยไม่ใช่ พูดผิดไปได้ มาต่อจาก อี พี สองครับอันนี้ก็เป็น อี พี สามมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็อยู่นี่ นะฮะ อ่าแล้วคนอาจจะสงสัยว่าข้างบนมันคืออะไร นั่นมันคือมอนนะครับ ไม่ใช่มอนอะไรวะ มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เปิดนะครับกระตุกอยู่ รอสักแป๊บ โอเคประมาณนี้แหละโอเค มา ทีนี้ผมไปตีแมงมุมมา เขาก็มีอยู่ มันก็ เลือดผมจะตายอยู่แล้ว ขอ ไก่สองตัวเลย อ้าว ลืมไม้นี่ว่ะ ไม้สองอันพอป่าวะ ไม่พอแหละครับ โอเค โอเค วันนี้เราจะมาคราฟอะไรต่อดีวะ ก็คิดว่า ไปหาของกันดีกว่า ไปขุดข้างใต้ เดี๋ยวหาก่อน ปุ๊บ โอเคใช้มือเปล่าไปก่อน <laughs> ดูพวกพัง โอเคนะครับลงเลยปึ๊บปึ๊บ อ้าวโอ้อ้าวติด อ้าวนี่โอ้ยมีอะไรวะเนี่ย เนี่ยผมผมเพิ่งขุดมาเจอนะพวกเนี้ย เมื่อเมื่อเมื่อตอนที่ผมเล่นอ่ะเพิ่งขุดมาเจอ ได้พีด้วย เย้ โอ้มองตรงมืดตึ๊ดตือครับ ที่ขุดเหล็กนี่อึดทนนานจริงๆ อือฮึ มีเสียงนี้ โอเค โอ้ จะจับสภาพได้แล้วเกียร์แล้วเนี่ย โอ้โอ้โหผมไม่รู้เลยเออ โอเคแค่นี้ ในส่วนของส่วนธรรมดาได้เกียร์ยี่สิบอัน มันก็ไปเลยดีกว่าปึ๊บ เอาติดไปวะเนี่ยเออเออโอเคครับ ก็กดครับเอา โอ้ต้องมีไม้ด้วยว่า ไม่มีแค่ทำเองเอามาคราฟอีกสิสี่อันเลย ก็คราฟไฟ นั่นเป็นแกเนี่ย สิบสองอันโอ้ยถือว่าเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวลองติดเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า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 วไอ้ตายเถอะ อ้าวฝนตกอีกโอ้โหบรรลัยแล้วเออเออเออ งั้นก็ติดตั้งล่างแล้วกัน น่าจะหาที่ติดดีๆก่อน โอเคไหม เพราะตรงนี้เราก็ไม่น่าจะเปิดถ้าเปิดแล้ว โอเคเก็บไว้ก่อนเฮ้ย ลืมสร้างหลังคาบ้านไอ้ตายเถอะ ไม่นึกว่าจะมีฝนนะเนี่ยเออเออ โอ้นึงนะ เก็บของก่อน ไม่นึกว่าจะมีฝน ไม่ตายเถอะ ฝนแล้ว เสร็จแล้วกินเลยดีกว่า ถ้ากินแล้ว เอาเอารู้ว่าทำเลือดเพิ่มมาทำเลือดเลือดเพิ่มยังไง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเพิ่มเองใช่ไหม โอเค ครับไม่ธรรมดาก่อน สองสองโอเคหมด ก็ไม้ธรรมดา โอเคเดี๋ยวผมขอปิดปิดหลังคาบ้านก่อน กระโดดนี้ดีกว่า ฝนตกหนักฝนตกหนัก สงสัยแบบนี้ จะน่าจะถ่าย <laughs> เอาตรงนั้น เออรู้แล้ว เออไอ้ตายเถอะลงมาทำไมเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆฉันไม่เข้าใจจริงๆเลือดก็จะเต็มอ้าวอ้าว เอาไปกดเออ ให้ตายเถอะฝนตก แล้วก็ทำไมอันนี้เอา นะครับผมฉลาด โอเค ฮะ ถึงบ้านมันจะเล็กไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะบ้านเรา ติดติด พลังงานโอเค ถ้าไม่ตกก็นั่งลงนะครับแล้วจะได้ช้าหน่อยก็โอเค เอาเลยกันนะปึ๊บปึ๊บโอเค นี่ต้องอย่างนี้ โอเคยืนขึ้น กระโดด ตึกนี่ต้องอย่างนี้แล้วก็ โอเคนะครับลง เอื้อเอาไม่เอื้อดีกว่า โอเค โอเคโอ้ยค่อยยังชั่วตรงนี้ เก็บไม้ก่อน เยอะๆโอเค นอนไม่ได้เลยยังสว่างฝนตกฝนไม่ตกอีก โอ้ทุกคนนะครับ ไหนเนี่ยไฟ ติดจากติดในบ้านแล้วก็ ตรงนี้เลยเหรอ ไม่เอาดีกว่า เออ ตรงนี้อะไร โอเคนี่ก็เรื่องห้าแล้ว ตอนนี้มันมืดอยู่ไปหาขุดข้างใต้ดีกว่า อืมก็ขุดตรงนี้ออกไปก่อน ขุดเยอะๆขุดเยอะๆขุดมาขุดหินเลียดเสร็จได้หินนั้นนะเสร็จได้หินกวดแต่เป็นหินกวดหินอะไรเนี่ย หินคุกขะเหรอ ก็เออขุดหินตรงนี้ไม่ได้อีกพีเนี่ย นี่คือโรงหินของเราแล้วกันเฮ้ออุ๊ยเสียงซอมบี้ แม่งขุดเจอซอมบี้โผล่ขึ้นมาสวยแน่ๆ กดติดไฟตรงไหน โจ้ก็หายฝนตกไปแล้วไปสร้างมันแล้วไปกดต่อไปกดไป กี่นาทีแล้ววะเนี่ย เก้านาทีอย่างรวดเร็วทันใจครับ อืม กดไปฝนกดตกมาด้วย โอ้ยพังเลยเดี๋ยวนั้นแคก ขึ้นกันหาขึ้นกัน กลับกลับบ้านกลับบ้าน นอนได้ยังไง โอเค แล้วก็ ทุกครับ ขับไม้ก่อน ไม้มีแล้วใช่ไหมปิดขับไม้ก่อนโอเค ดาบไปด้วย ดาบยังเนี่ย ลืมเลย อันนี้มีดาบมีนั่นแล้วก็เหลือพวกกับ พวก พวกกับไอ้นี่ไอ้ที่ขุดเนี่ย ประตูดีกว่า อ้าวกดเตะเออ ประตู เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เปิดมัน คือถ้าทางนี้เราเรา เราต้องยังไงวะเนี่ย เราต้องต่อบล็อกมาอีกชั้นหนึ่งว่ะ ตรงนี้ต้องทำอะไร อ๋อ รู้แหละ อุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าตายห่าเถอะออกไปตายแน่ ขึ้นไม่ได้อีกไกลตายเถอะ นี่ทำรู้แล้วทำไง มันก็ต้อง นี้ นี่เราทำอะไรนี้ออก แล้วก็ ตรงนี้อันหนึ่งก็นี่ได้แล้ว เนี่ยขึ้นตึกตึกตึกโอเคไหมเห็นไหม แล้วประตูก็ติดตรงนี้ นี่ไง เรียบร้อย ไอ้ยะ เป็นไงครับเป็นไง เอาไงเอาไง ไม่ไม่ใช่ เอากดผิด อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเอาอันหนึ่ง ติดเลยติดเลยติดเลย ถึงหมดแล้วเนี่ยปึ๊บอ่ะอันนี้ เอากดเด้ โอ้โหลืมไป โอเค กดก็เอาเป็น โหลงแร่ ไม่สามารถอ่าโอเคพิมพ์อะไรก็ได้ปะ โอ้ยโอ้ยอีกแล้วอีกแล้วครับอีกแล้ว โอ้โหดู เหมืองแร่โอเคก็ได้ละ เหมืองแร่ นั่นเหมืองหินไม่ใช่เหรอเออช่างเถอะ นี่ก็ หมดแล้วโอเค เก็บของแรกไว้เพราะเดี๋ยวตาย กระเป๋าเต็มอีกโอ้โหสุดยอด หีบ อ่ะเดี๋ยวงั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ